วันนี้เวลา 9:30 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณตำหนักอรุณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเขตพระนคร ประทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะประธานจัดสร้างพระสมเด็จองค์ประถม พระพุทธเมตตาและคณะ เฝ้ากราบทูลความก้าวหน้าโครงการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตา ซึ่งประดิษฐานณวัดเทพประธาน ตำบลทรายขาว อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี โดยมีพระอธิการธาตุอธิปัญโย เจ้าอาวาสวัดเทพประธานร่วมเข้าเฝ้าด้วย พระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตามีขนาดหน้าตักกว้าง 29 เมตร สูง 45 เมตร เท่ากับตึก 15 ชั้น ทำด้วยนิลรัตนะทั้งองค์ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สืบอายุพระพุทธศาสนา เพื่อปกป้องคุ้มครองประเทศชาติและมนุษยชาติให้เกิดความสุขสันติ โดยงานโครงสร้างอาคาร ทางเข้าด้านหน้าอาคาร หลังคาคลุมบันได งานฝ้าเพดานภายใน ศาลาลอย แล้วเสร็จ100% ส่วนงานเก็บรายละเอียด แล้วเสร็จประมาณ80%งานโครงสร้างฐานบัวและองค์พระ ภาพรวมฐานบัวและผิวผนังองค์พระ แล้วเสร็จ100%ภาพรวมงานฉาบพลอยองค์พระ แล้วเสร็จประมาณ65%ภาพรวมการเคลือบเงาผิวฉาบพลอยองค์พระด้วยน้ำยา A100 เพื่อให้เกิดความเงางามและทนทานต่อสภาพอากาศได้ประมาณ45%ทั้งนี้เนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนทำให้ไม่สามารถล้างและเคลือบน้ำยาได้เต็มที่ ซึ่งการเคลือบน้ำยาสามารถกระทำได้เมื่อชิ้นงานแห้งและไม่มีความชื้น จึงจะสามารถดำเนินการต่อได้ ในส่วนของงานระบบไฟฟ้า ระบบดับเพลิงและสุขาภิบาล ได้ทำการวางท่อเพื่อร้อยเป็นสายไฟ แล้วเสร็จ95%วางท่อและติดตั้งตู้ระบบดับเพลิงแล้วเสร็จ90%วางท่อระบบสุขาภิบาลแล้วเสร็จ85%นอกจากนี้งานติดตั้งดวงโคมฝ้าเพดานหลังคาคลุมบันไดช่องไฟ คลุมบันไดด้านซ้ายและด้านขวาและศาลาลอย รวมทั้งติดตั้งสายล่อฟ้าส่วนยอดพระเกศแล้วเสร็จ100%ทั้งนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปี 2566